กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและบุรุษผู้ชายและผู้หญิงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา อะไรวะ อืม มาสอนวิธีการ เปิดเซิร์ฟนะครับ ให้หนึ่งครับ เราต้องมีตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ครับ นี่กดเข้าไปครับ เราก็เลือกอีเมลของเรานะครับ เราจะเอาบัญชีไหนเราจะเอาอีเมลไหน ผมจะเอานี้ครับ อันแรก ของผม รอแป๊บครับ มันจะโหลดนานนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ มันก็จะขึ้นให้ สร้าง ชื่อของเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วมันก็จะให้สร้างชื่อเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็แอดมิน นะครับ ผมจะตั้งชื่อเซิร์ฟว่า แม่แม่แม่ เดี๋ยวเสร็จ โอเคครับ เราก็ตั้งแอดมิน มันจะเป็นใครก็ได้นะครับ ก็ผมจะเอาเป็น นี่เออ เขียนผิด ผมเขียนผิด นี่ครับชื่อแอดมิน ถ้าพอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ตรงนี้ครับ นี่ครับตัวข้างล่างครับ ตัวละสุด มันให้กดโอเคครับแล้วก็รอครับ เซิร์ฟอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมอ่านไม่ออกครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ กี่นาทีแล้ววะ ผมไม่ค่อยอยากอ่านนานนะ เพราะมันลงช้า โอเคครับ แค่นี้ก็จะ ทำผิด นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมมีเวลาแค่เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ อีกสิบเท่าไหร่ไม่รู้ นี่ครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับ ไอ พี เซิร์ฟกับพอร์ตนะครับ ส่วนเซิร์ฟผมไม่เปิดนะครับ นี่แค่สอนเฉยๆครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ